จริงๆอากาศรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับมีแรงดันเพียงแต่ว่าเรามองไม่เห็นแค่นั้นเองวันนี้เราจะมีการทดลองที่พิสูจน์กันถึงเรื่องของแรงดันโดยผมมีผู้ช่วยของผมนะครับเป็นน้องคนเก่งชื่อว่าน้อง
มีมี่ค่ะ
น้องมีมี่นะครับวันนี้เราจะมาดูว่าการพิสูจน์แรงดันนี่ทำได้อย่างไร เรามีขวดหนึ่งใบ แล้วก็มีกระดาษนะครับอยู่หนึ่งแผ่นแค่นี้เองเราตัดกระดาษออกมาแล้วก็พับออกมาเป็นสามท่อนอย่างนี้นะครับแต่วันนี้เนี่ยพี่ดรนิกจะให้น้องมิมี่ลองทดสอบกันถึงเรื่องของแรงดันอากาศนะ ที่จะวางกระดาษไว้ที่ปากขวดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลองให้น้องมิมี่เนี่ยพยายามที่จะเป่ากระดาษตรงนี้ให้เข้าไปในขวดให้ได้นะอ่ะลองดูนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะถือขวดตรงนี้นะให้ให้เสมอปากแล้วก็เป่า
เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าอะคะ
ทำไมไม่เข้าอ่ะเออนั่นน่ะดีอ่ะอ่ะลองอีกทีหนึ่งนะ
มันไม่เข้าอะค่ะ
ทำไมไม่เข้าอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ลองดูไหมดูนะ โอเค อ่ะแปลกดีนะไม่ไม่เข้าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองให้น้องๆแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านลองหาขวดเปล่ามาหนึ่งใบแล้วก็ลองพับกระดาษแล้วก็ลองเป่าดูนะครับว่าสามารถที่จะทำให้กระดาษเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในได้หรือเปล่า ขณะที่เรารออยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกการทดลองหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของแรงดันอากาศเหมือนกันครับ
เอ๊ะทำไมมันไม่เข้าอะคะ
ทำไมไม่เข้าอ่ะ ผมมีการทดลองหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้ช่วยน้องมิมี่ของผมนี่ครับลองทำการทดลองดูผมก็มีลูกโป่งอยู่สองใบแล้วก็ เป่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็แขวนเชือกผูกไว้ กับไม้แขวนเอ่อไม้แขวนเสื้ออย่างนี้นะครับห่างกันประมาณสักฝ่ามือหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้น้องมิมี่เป่าดูนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป่า ถ้าเป่าลมเนี่ยระหว่างลูกโป่งนี้น้องมิมี่คิดว่าลูกโป่งมันจะเป็นยังไงครับ
มันก็ต้องแยกออกจากกันสิคะ
แยกจากกันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูไหมอ่ะเอานะครับลองดูค่อยๆเป่าอ้าวไหนลูกโป่งแยกออกจากกันหรือเปล่าเอาอีกทีหนึ่งสิครับ อ้าวทำไมมันดูดติดกันมันวิ่งเข้าหากันใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูซิ เอ๊ะมันวิ่งเข้าหากันเนาะมันไม่แยกออกจากกัน เอ๊ะมันชนกันเอามาอีกทีเอาเป่าแรงๆเลย เออทำไมมันไม่แยกออกจากกันล่ะ งงไหม
งงค่ะ
งงใช่ไหมอยากรู้คำตอบไหม
อยาก
อยากรู้คำตอบเดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะครับ เอาเป่าแรงๆเลย จากหลักการของเบอร์นูลี่ที่ว่าบริเวณที่อากาศไหลเร็วความดันอากาศจะต่ำลงดังนั้นเมื่อเราพยายามเป่ากระดาษแรงดันของอากาศที่เคลื่อนที่ภายนอกขวดจึงน้อยกว่าแรงดันของอากาศภายในขวดกระดาษจึงกระเด็นออกมาแทนที่จะเข้าไปในขวดเช่นเดียวกับการที่ลูกโป่งเคลื่อนที่เข้าหากันเมื่อเป่าลมระหว่างลูกโป่งเนื่องจากความดันอากาศด้านข้างนอกของลูกโป่งมีมากกว่าแรงดันที่ไหลผ่านระหว่างลูกโป่งจึงทำให้ลูกโป่งเคลื่อนที่มาติดกัน หลักการนี้นะครับเราสามารถที่จะนำมาใช้ในการออกแบบปีกเครื่องบินทำให้ด้านบนมีความโค้งมากกว่าข้างล่างทำให้อากาศเนี่ยไหลผ่านด้านบนเร็วกว่าข้างล่างปีกไงนะครับทำให้เกิดแรงยกเครื่องบินจึงบินได้